เจ็ดขวบ
แปดขวบ
บนบนบนสวยบนสวย
บางเชือกมันมีเชือกหนึ่งอยู่มุมนู้น อยู่มุมนู้นเนี่ยอันนั้นแต่รัก แต่รักและฆ่าคนมาอยู่เก้าศพนะอยู่อยู่คอกด้านล่าง ไม่ใช่อยู่ไม่บนนะอยู่คอกตรงนี้ แล้วก็เก้าศพ
ตอนนี้เป็นอัมพาตไปแล้ว หนึ่งสองสาม มองกล้องมองกล้องหน่อย
สูงกว่าท่านวันสัญญาณดีกว่าอุ้ยอันนี้บูลลี่ขั้นรุนแรงมากเลย
นังนันนิวันโนเอวังตวังโอปโมนันติสุนัขการตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุตวิตังสุขโนสุโม โตจากิเน
ครับเร็ว
ผู้ชายไม่มีงาเหมือนเขา
แต่งาสวยมาก
อันนี้น้องแฮปปี้ใช่ไหมคะน้องที่แบบทำ
ลุงแจมเล่าเล่าประวัติ เรื่องนี้ให้ฟังหน่อยเท่าที่ลุงแจมทราบ ให้คุณแมวฟังหน่อยกับ คณะหน่อย
โน่นครับสามคนนะครับอาจารย์อยู่อยู่กัน
เป็นที่มานะ
ไม่เสียดาย
เดือนแล้วนะครับ
แล้วอ่ะไม่อยู่แล้ว
ที่มา
ไม่ใช่ก็โทรศัพท์ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย
ก็จะเป็น พูดได้เลยนะคะตุ๊กตานะเป็นตุ๊กตาที่เป็นน้องเล็ก
น้องเล็ก
น้องเล็ก
น้องเล็กเจ็ดขวบ
แปดขวบ
อ่ะบอลบอลบอลสวยๆบอลสวยๆลูก
ยี่สิบสองพฤษภา